โอ้ย ยางสีดำ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแหมไปได้เว้ยไปได้ไปได้
ตะขาบเนาะ ตะขาบไหม
ตุ้ม
ล้อหลังลง ล้อหลังแช่ ผมไม่บอกมีใครชนอยู่
เออ
ค่อยหยอดค่อยหยอด
สายหยอดสายหยอด
นี่มันนิ่มเก็บก่อนเก็บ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 
อย่าหยอดไม่โหดอย่าหยอดไม่โหด
โอ้ยรองเท้า
จะเทขึ้นเองใช่ไหม
อ่าเทขึ้นเองเลย เอาพันไว้ก่อนก็ได้โก้
หาใหม่
เก็บเลย
เอา ใช่ดิไม่น่ามันไม่นั่นเลย ไปนู่นดีกว่านะเด็กนู่นน่ะไปนู่นน่ะ
เออไปได้แล้วโอเคสวยงาม
โอเค
ไปเลย เออไป
เดี๋ยว รองเท้าใคร ปั่นรองเท้าไปแล้วปั่นรองเท้าไปแล้ว
เดี๋ยวถอยหลังมาก่อนยังไม่รองเท้ายังไม่จม
รองเท้าไม่จม อ่า มีอะไรเสียแล้ว
เดี๋ยวถอยใหม่ตรงนี้เอาตูด เอาเอาตูดมาไว้ตรงนี้ ตั้งวงใหม่ตั้งวงใหม่ เออพอหน้าตั้งก่อน สามก่อนเออ พอแล้วแม่ไป ไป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  ไปนั่นแหละ ไม่สวยอย่างนี้ทีวะ ไม่เป็นแบบนี้ไปเลยไปเลยไปเลยอันตรายไปไปได้แล้วไปได้แล้วไปได้ก็ไป ไปเลย
ครับ
เห็นแล้วปล่อย